YouTube เจ้เอ๋ เผือกหอมค่ะ ยอดคนดูเยอะอยู่นะ
ถ้ามีดไม่คมนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย
นาวุบอกว่าอย่าพูด
ตัดรากไม่ขาด
เขาบอกอย่าพูด
สวัสดีค่ะ
ปกตินะคะเวลามาไลฟ์นะคะคนดูสองคน
วันนี้มาขุดเผือกของเจ้เอ๋นะคะ
แต่วันนี้เผือกเจ๊เอ๋คน
แปลงสามสิบไร่
แต่พอเผือกเจ๊เอ๋ปุ๊บคนดูแบบสิบกว่าคนอะ
วันนี้ขุดแค่สี่ไร่ก่อนนะคะ เพราะว่าสี่ไร่นี่ปลูกก่อนค่ะ ไอ้ที่เหลือไว้อีกประมาณเกือบเดือนค่อยขุด นี่ค่ะ เผือกเจ้เอ๋นะคะ วันนี้ก็ตัดต้นด้วยนะคะ
ตรงเนี้ยตรงนี้มันพายมันเถอะ
วันนี้ก็ตัดต้นด้วยเนี่ยต้นค่ะ ต้นใช้ได้อยู่ค่ะ
งานเยอะนี่มัน
อยู่ใกล้ภูเขา วิวทิวทัศน์ก็เดิมๆอะค่ะ ก็มีเน่าอยู่นะคะ
ไอ้เบนเจ้าไปขุดตรงไหน
แต่ก็ยังได้หัวใหญ่อยู่นะคะ
เจ้าคือได้สองหาบเหรอ ชุมมะนียังไม่ได้ทักตอนจะหัวอยู่
นี่ค่ะ นี่ก็มีหัวใหญ่อยู่นะคะ
อันเออมันไปท่าสิถ้วยมันมีลากเจ้ผมเป็นลากนะวันนี้ผมไปนวด
ก็อยากจะให้ตะเกียบลงมั่งสิ
ลงบ่อยแล้วพวกมาพวกจำได้หมดแล้ว
ก็ลงทุกวัน
ไอ้เกี้ยมาห้าได้เท่านั้นเลยเลยมึงนะ
ลงทุกวัน ลงทุกวัน
เข้ามาชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน
ไปผมไปขอข้าเหรอ
คืออะไรอ่ะมะปรางเหรอ มีดอกทานตะวันด้วยนะ
หมดเหรอ วันนี้มันแลนักเลงกันเถอะวะ
เดี๋ยวที่เขาห้ามมัน
เออ วันนี้แหละห้าวๆกันเถอะวะ
เดี๋ยว ครับผม
ต้องใส่หิ้วตีน
เดี๋ยวเลี้ยงเหล้ากากหนึ่งกำลาบมันหน่อยดิเจ๊กนี่ ทำไมตู้คน แต่มันนักเลงกันแท้
โอ้ยที่หลังไม่ทำไม่ทำนู่นหรอก โอ้โหเดินต้องรับพร้อมยังรับยังไม่ได้อีก
อ๋อประเด็นมันอยู่ตรงนี้
งานเดินแล้วงานชิววะเนี่ย ไม่ใช่งานเดินงานชิว
บอกไงครับคนเขาแก้ไม่หมาบอกไงไม่บอกอ่ะ
โอ้โหแกมันไม่ชอบกันเลยกูจะได้เอาเท้ามาไม่ใช่กูจะไม่มากูได้เอาเท้ามาไม่เตรียมพร้อม
ซื้อรองเท้ามาแต่ว่าไม่ได้เอามา
ก็เจ้ไปบอกว่าดงเจ้อะ มึงบ่นอยู่เมื่อเช้านี้ ทำไมไม่บอกกัน
เออ ไม่รู้เลยนะว่า
เออ เราก็กล้าว่าใต้นี้มันจะคาดก้อนไง
ทำไมอ่ะ
นี่มันจะคาดก้อนก็ว่าจะมาที่นี่
อยู่ไกลบ้านค่ะ
ก็เลยไม่ใช่
ก็มีเน่าบ้างนะคะ
ตรงนี้ไม่มี
เขินนะคะคนขุดเขิน
มีน้อยอย่างเงี้ยตรงนู้นนะ
มีเน่าบ้าง ไม่ค่อยมาดูแลห่างจากบ้านตั้งร้อยกว่าโล
กลัวกลัวมันพังด้วย
ประมาณร้อยโล
กลัวมันคาดไวด้วยกลัวมันคาดก้อนกำหนด
จากบ้านอ่ะร้อยยี่สิบเจ็ดโล ตรงนี้ก็น่าจะประมาณร้อยโล
ของเราพลาดแล้วไหม ได้ได้ที่หยิบอะ เริ่มไปแล้วไอ้ตะเข็บอะ ตะเข็บที่มันไม่เป็นลายอะ เนี่ยไอ้ลายที่ตรง
ต้นก็ใช้ได้อยู่นะคะ
ข้างหลังนะเออ
รอพนักงานตัดต้นอยู่ค่ะ
ไปแล้ว
พนักงานตัดต้นกินข้าวอยู่
กลัวมันไปไหวก้อนที่เราต้องไปซื้อมาอีก เราเคยใส่สมัยก่อนร้อยห้าสิบนะเดือนเดียว
นี่พนักงานตัดต้นยังกินข้าวอยู่นะคะ เพราะเขามาถึงทีหลัง
ยานได้โม่ป่ะฮะ
อ่าจดเลยลูกหาบแรก หาบหาบแรกหนูเอาลูกอมแจกเลยเม็ดหนึ่ง
ไม่ต้องแจ้งให้เสียลมณ์แล้วเม็ดเดียวนะ
หาบแรกดูนี่หาบแรก
เป็นไปได้ไงกูมาฮับแรกเนี่ยจะมาฮับแรกกัน ฮับแรกโดนเล่นนะ
หาบแรกแจกลูกอมไปเลยเม็ดหนึ่ง
เป็น
เขาบอกว่าทำแรงเก็บ
ของงามมาก่อนเลยอะ ไม่นวด
ทำ